สวัสดีครับ 3 นาที BMAT นะครับ วันนี้เป็นตอนที่ 8 นะ วิชาคณิตศาสตร์นะครับ โจทย์เนี่ยเขาบอกว่านะครับ mean mass of three baby นะครับ คือค่าเฉลี่ยเนาะนะครับ เราต้องรู้ก่อนอันดับแรก mean เนี่ยก็คือค่าเฉลี่ยนะครับเขาบอกว่าค่าเฉลี่ยมวลของเด็ก 3 คนเนี่ยนะก็คือ 2.1 กิโลครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เวลาเราทำเราก็วาดคนมาเลยเนี่ยเด็ก 3 คนนะ 1 2 3 นะครับ ค่าเฉลี่ยออกมาได้ 2.1 กิโล คราวนี้ถัดมาเขาบอกว่า range นะครับ มันมีkeyword เนาะ mean range นะครับ range of their masses เนี่ยนะครับคือ 0.7 กิโล คราวนี้ range เนี่ยก็คือขอบเขต เพราะฉะนั้นเราจะเอาค่ามากที่สุดนะครับ ลบด้วยค่าน้อยที่สุด เพราะฉะนั้น range เนี่ยนะก็คือ max นะครับ ลบด้วย min นะ แล้วเขาก็บอกมาด้วยว่า range เนี่ยคือ 0.7 กิโล โดยที่นะครับเด็กที่ดาวเบาที่สุดเนี่ยนะครับ lightest baby เนี่ยมีมวล 1.8 กิโล คราวนี้เวลาเราทำ mean range median เนี่ยนะครับ วิธีการง่ายสุดคือเราซอสข้อมูลก่อน คือเรียงจากน้อยไปมากก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นน้อยสุดเลยคือคนนี้นะ 1.8 กิโลนะครับ และ range เนี่ย max ก็คือคนที่มากที่สุดกับ min เนี่ยนะครับ ลบกันมันต้องได้ 0.7 เพราะฉะนั้น max เนี่ยก็จะกลายเป็น 2.5 ใช่ไหมนี่ไงนะครับ อันนี้ลบกันจะเท่ากับ range นะครับคือ 0.7 เขาบอกว่า what is the median mass of the three baby median ก็คือ middle นั่นเองนะครับ median คือคนตรงกลางนั่นเองนะครับ ถามว่า mass เป็นเท่าไหร่ ตรงนี้เป็นเท่าไหร่ เนาะนะครับ เราก็แก้สมการธรรมดาเลย โดยที่เรารู้ว่า 1.8 ใช่ไหมครับ ตรงนี้ให้เป็น x นะ คนกลางเนี่ยเราไม่รู้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็บวกกับ 2.5 นะครับ นี่คือน้ำหนักรวม มวลรวมนะ แล้วเราก็หาค่าเฉลี่ยใช่ไหมก็คือหาร 3 เนี่ยนะครับ ก็จะได้เท่ากับค่า mean ก็คือ 2.1 กิโลตามที่โจทย์กำหนดให้นะ แล้วเราก็แก้สมการหา x ก็เป็นคำตอบนะครับ ฝั่งนี้ได้ย้าย 3 ไปคูณนะ ฝั่งนี้จะบวกกันเราได้ 4.3 นะครับ เท่ากับ 6.3 นี่มี x ด้วยนะ เพราะฉะนั้นนะครับ x ก็จะเท่ากับ 2.0 กิโลกรัมนั่นเองนะครับ แค่นี้เองนะ ข้อนี้นะครับไม่ยาก แต่สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือเราต้องรู้คำศัพท์นั่นเอง mean คือค่าเฉลี่ย range ก็คือนะครับมาก max ลบ min แล้วก็ median ก็คือตรงกลาง ถ้ามี 5 คนก็คือคนที่3นะครับ ถ้ามี 7 คนก็นะครับก็คนที่3เหมือนกันคนตรงกลางนะครับอ่ะโอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวมาต่อคลิปหน้านะครับ 3 นาที BMAT ครับ ขอบคุณครับ